สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถเข้ามาใหม่นะคะนี่ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถใช้งาน มองหารถขับนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วค่ะสำหรับ โตโยต้า เวนจัวรี่ เครื่อง 3.0 ดีเซล ปี 2018 คันนี้เป็นตัว V ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะคะ ราคาเพียง 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆคะใครที่สนใจอยู่สำหรับเจ้า โตโยต้า เวนจัวรี่ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถของน้องฝนเนี่ยคะมีการตรวจเช็คให้มากกว่า 274 จุด เป็นบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยตรวจเช็คให้ว่ารถคันนี้ ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมกอไม้มาไหมตรวจเช็คให้หมดเลยนะคะพี่ๆคะสำหรับใครที่สนใจหรือใครที่หาอยู่ ก็สามารถทักมาสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะพี่ๆคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครที่ทำป้ายเหลืองป้ายฟ้า เรามีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะพี่ๆคะไม่ว่าอาชีพอะไรอยากจะมาออกรถนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจน ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะพี่ๆคะสนใจนะคะ โทรหาน้องฝนได้เลย 081-093-2445 081-093-2445 โทรเบอร์นี้แอดบ้านเขียงเบอร์นี้มาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องฝนนะคะ พาพี่ๆไปชมรถกันนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียม สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถเลยนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ 2 จุดเนาะ นี่ค่ะ นี่พี่ๆ นี่เลยค่ะพี่ๆรถของเรานะคะ สภาพสวยนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนเอาไปล้างเอาไปทำความสะอาดให้นะคะพี่คะได้รถสภาพเกรด A แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเอาไปใช้งานกันแบบยาวๆ ได้คุ้มแน่นอนเลยนะคะพี่คะตัว V นะคะ มันก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยเนาะนี่ค่ะ ประตูมือจับอะไรก็จะเป็นโครเมียมนะคะนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนาะรถสภาพเพิ่งเข้ามานะคะพี่ๆค่ะอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมสกปรกแบบนี้เอามาขายได้ไงเอามา อัดคลิปได้ไงน้องฝนอยากจะให้พี่ๆดูว่ารถของเราสภาพเพิ่งเข้าสวยขนาดไหนนะคะพี่ๆค่ะมั่นใจได้ของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะจ๊ะนี่ค่ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้นะจ๊ะคอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะนี่ค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะ นี่ภายในเบาะก็สภาพสวยนะคะ เบาะสะอาดสะอ้านนะจ๊ะเบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่นเลยนะคะ สภาพเบาะนี่เลย พร้อมใช้งานเลยค่ะพี่ๆคะห้องเครื่องจะอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่ายกไหวไหม ไม่ค่อยมีแรงเลยช่วงนี้นะคะ ห้องเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเปิดดูได้นะคะพี่ขาใครที่อยากจะดูรถหรือดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักมาหาน้องฝนได้นะคะ ติดต่อน้องฝนหลังไมค์ได้เลยค่ะ 081-093-2445 081-093-2445 นะคะ ติดต่อน้องฝนหลังไมค์ได้เลยนะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมเนาะตัว V พี่ๆค่ะอยากบอกเลยว่านี่มันจะเป็นไฟฟ้านะจ๊ะเปิดออโต้นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย เบาะสามารถหมุนได้ 360 องศา หันไปนั่งคุยกับคนข้างหลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ หันไปนั่งคุยกับคนข้างหลังก็ได้นะจ๊ะ มีพรมอะไรมาให้ด้วยนะจ๊ะ จะมาด้านหน้าก็ได้ ด้านหลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นั่งได้ปกติเลยนะคะพี่ๆขาหันไปนั่งคุยสัมภาษณ์คนข้างหลังได้หมดเลยนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนัง9ที่นั่งนะคะพี่ขานี่ค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นสภาพเบาะสวยงามนะคะเดี๋ยวน้องฝนขึ้นไปดูมันก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะ เบาะก็นิ่มมากเลย ด้านหลังอาจจะเบาะแตกต่างกับจากด้านหน้าเนาะแต่ว่าก็ เล็กนิดนึงแต่ก็นั่งได้อยู่สะดวกสบายอยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ สวยงาม ภายในก็สะอาดสะอ้านนะจ๊ะไม่มีร่องไม่มีรอยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะเพดานนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเนาะนี่ค่ะ แล้วก็มีหน้าจอทีวีอะไรมาให้ด้วยนะคะพี่ๆขา นี่ ก็กว้างอยู่นะน้องฝนบอกว่ามันก็กว้างดีนะคะพี่ๆขามันก็นั่งได้สะดวกใช้เป็นรถในครอบครัวก็ใช้ได้ หรือว่าจะเอาไปใช้ ทำธุรกิจเป็นรถเช่าหรือว่ารับทัวร์นักท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ นี่ค่ะ นี่เลยพี่ๆได้รถสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานเอาไปขับนะคะ สภาพดีแน่นอน เรารับประกันว่ารถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ 100% นะคะ สามารถตรวจสอบได้เช็คได้นะคะ รถเสรีไทยเราคัดแต่รถสวยเกรด A มาให้นะคะพี่ๆไม่สวยไม่เอามาขายนะคะ <coughs> นี่ ใครที่สนใจอยู่หรือใครที่กำลังหาอยู่นะคะ โตโยต้า เวนจัวรี่ เครื่อง 3.0V นะคะ วันนี้มาสอบถามน้องฝนหรือติดต่อน้องฝนได้นะคะ ของน้องฝนนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะพี่คะ มีผ้าม่านอะไรก็มีมาให้ครบเนาะ นี่ค่ะ ผ้าม่านอะไรก็มีมาให้ครบนะจ๊ะ สวยนะคันนี้อ่ะพี่ๆในหน้าจอก็สัมผัสนะจ๊ะ นี่หน้าจอสัมผัสนะคะ เกียร์ออโต้ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะคะ ตั้งของใส่ของเนาะ แล้วก็นี่ power outlet ตรงนี้เสียบสาย USB ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำ สวยมากคันนี้นะจ๊ะ ไปกันต่อ ประตูปิดไฟฟ้า นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆขา สติกเกอร์ นี่เลย ประตูปิดออโต้นะจ๊ะ นี่ค่ะ เปิดปิดออโต้นะคะเราไม่ต้องใช้แรงเลย ล็อกอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อ นี่ด้านหลังดวงไฟนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะสภาพพร้อมการใช้งานค่ะคันนี้เป็นตัว V เนาะนี่ค่ะ ตัว V ก็คือตัวท็อปอะเนาะ ตัวไฟฟ้านะคะไฟฟ้าทั้งคันนะจ๊ะ นี่ด้านหลังค่ะ พับได้นะจ๊ะ นี่เลย นี่ค่ะ ก็สภาพสวยนะจ๊ะ นี่ค่ะพี่ๆ เบาะพับได้นะคะแต่ต้องถอดหัวหมอนออกก่อนนะมันพับได้พับขึ้นข้างบนได้เลยแขวนแบบนี้ได้เลยนะคะพี่ๆขาเหมือนจะตั้งของวางกระเป๋าอะไรแบบเนี้ย ใช้ได้เนาะตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ สวยมากคันนี้อ่ะแล้วก็โช้คของเขามันก็ต้องดีเนาะเพราะว่ามันต้องรองรับน้ำหนักประตูด้านหลังมันก็หนักนะคะ5กิโลถึง6กิโลเลยนะคะโช้คก็ต้องดีโช้คก็ต้องแน่นเนาะนี่ค่ะให้ดูกันแบบด้านหลังนะว่ารถสภาพคันนี้สวยขนาดไหนรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะพี่ๆค่ะ สวยแบบนี้เลยมั่นใจได้นะคะเราคัดแต่รถสวยเกรด A มาให้พี่ๆอย่างแน่นอนนะจ๊ะไม่สวยเสรีไทยไม่เอามาขายแน่นอนจ้ะ นี่ค่ะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ นี่ค่ะ ประตูด้านหลังก็ปิดออโต้นะคะพี่ๆค่ะประตูด้านหลังก็ปิดออโต้เนาะ นี่ สวยมากคันนี้อ่ะ ใครมาจองคันนี้นะคะบอกเลยว่าได้รถสภาพสวยแน่นอนประตูเปิดได้สองฝั่งนะจ๊ะ ประตูมีสองฝั่งนะคะ นี่จ้ะพี่ๆ ขึ้นฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะคะเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ สภาพสวยมากแล้วก็สติกเกอร์อะไรก็มีมาครบนะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยมากคันนี้ ดวงไฟอะไรก็มีนะคะที่เท้าตรงนี้ก็จะเป็นที่ดวงไฟนะคะเปิด ไฟที่เท้าเนาะ ตัวนน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขา น็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ มาค่ะรีวิวกันยาวๆ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวนน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้ค่ะคันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะนี่ค่ะใช้งานได้ปกติเลยนะคะไมล์นะคะไมล์แค่ 108,000 108,251 51นะคะ ไมล์แท้นะจ๊ะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่ค่ะ ภายในก็ดูดีนะคะสะอาดสะอาดนะจ๊ะ เบาะก็สภาพพร้อมใช้งานนะจ๊ะพี่ๆ นี่ค่ะ รถสวยมากพี่ๆ เดี๋ยวแกะดูเม็ดอาร์ตนิดนึง ชนมาไหมเม็ดอาร์ตกลมสวยงาม เดี๋ยว นี่ค่ะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ยแม่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ บอกเลยว่าให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถ ไม่สวยเราไม่เอามาขายนะคะ นี่สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ ตรงนี้ก็จะบอกว่าลมต้องเติมเท่าไหร่อะไรต้องเติมเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ ด้านหน้าก็สภาพสวยนะจ๊ะ แผงประตู นี่ค่ะ นี่เลย ใครที่สนใจอยู่รีบติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ โตโยต้า นะคะ เวนโจลี่ 3.0 V คันนี้ปี 2018 ราคาเพียง 879,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเอารถตู้ไปทำป้ายเหลืองหรือป้ายฟ้า น้องฝนมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาสอบถามเอกสารนะคะ หรือข้อมูลนะได้หมดเลยนะคะพี่ๆคะไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ อยากจะมาออกรถตู้ออกได้ทุกอาชีพค่ะพี่ๆให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลย 081-093-2445 081-093-2445 โทรเบอร์นี้แอดบ้านเขียวเมอร์ดีได้ วันนี้น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทย รถสวยค่ะ